Jungle. Audio Jungle.
เออ
โอ้โล่งไปพี่
โยนเกมไปไม่ต้องวัดกันบ้าง
น็อก
ก็กูโยนเกมไอ้สัตว์ทำไมอ่ะ
ซ้ายซ้ายน็อก
ขวาขวาวิ่งขวาวิ่งขวาวิ่ง
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนเงียบดิ น็อก เฮ้ยไม่น็อกได้ไงวะ
แต่นี่พี่เลนอีกอะเบนซ์บนบ้านมีเบนซ์
น็อก
สวยเหลือบนบ้านเบนซ์เหลือ
ในบ้านในบ้านในบ้านหมด
ต้า
ทำไม
ออกขวาออกขวาวัด
ให้มาปั๊มยาไป เจ็บมากสวยฟอด
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
มาหินนี้มั้งทำยา
ต้นไม้ต้นไม้ไกลฟอดต้นไม้ไกล
อ๋อเห็นแล้ว
เจ็บ โอ้ยเหยียดแม่
สองเขาลูกนู้นนะ
เย็ดแม่กูยิงได้ไงวะไอ้สัตว์อู้
ไปต่อ
ไอ้ต้า
เขาลูกนู้นเขาลูกนู้น
ต้ามึงเห็นไหมต้า
ยังไม่จบไอสัตว์เอาก่อนไอ้เหี้ยยังไม่จบ
เก็บปืนก่อนได้ปะ
เออเก็บได้ไอตัวแรกที่น็อกแม่งกูก็ฟุกกันอ่ะอุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
first aid สองอันกูได้ first aid แล้ว อะไรอ่ะมีคนเหรอ
มันวิ่งไปไหนวะ
เออวิ่งอยู่ตรงบ้านตรงนั้นแล้วก็หายไปไหนไม่รู้ ใต้โซนเหรอ
มันอยู่หลังเขาไม่ใช่เหรอ
ไม่เห็นวิ่งมาหน้าบ้านแล้วอะนั่นไงวิ่งแล้วลงขวามือ
อูเบนซ์อีกข้างหน้านิดนึง
ตรงไหนหน้ามอสเหรอ
นี่ไงสามตัวไหมล่ะ
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเห็นแล้วที่บอกพี่
อยู่ไหนวะ
หน้ามึงเลยใกล้มากใกล้มากหน้ามึงหมด
เห็นละเห็นละ
M24 เข้าเต็มเต็มเลย
ใกล้มึงนะตัวใกล้นะ แต่ตัวไกล อยู่ตรงไหนบ้าง
ข้างบนนะข้างบน
ตัวที่ ยิงชานอ่ะ
เออข้างบนข้างบนตัวยิง
ตัวที่วิ่งลงขวาตายน็อกมาละ
โอเค
ตาม ไปดีกว่าวงสี่เฮียกูไม่อยู่หรอก
มึงเหงาอะไอ้พวกไอ้เชี่ยเนี่ย
ใคร
ด่าทานอีกไอ้เป็ด
ไอ้สัตว์ กูยิงคนอยู่นี่เชี่ยปาไฟแต่กูยิงไม่ได้
อ๋อห้องวอร์มอ่ะเหรอ
ไอ้เชี่ย
ผมโคตรเกลียดเลยไอ้เหี้ย ผมก็เจอไอ้เหี้ยปาไฟเรายิงไม่ได้ไงมันทำให้เรา
ตรงสโมกเหรอ
ตายแล้วนี่
ยิงไม่ได้ไอ้เหี้ยมัน
ตามมายัง
หมดแล้ว
ซ้ำนะนี่กูซ้ำ
ตามเหรอ
เพิ่มอยู่ข้างหลังนะ
เออเหลือตัวหนึ่งอะทั้งนั้นนะ อยู่ไหนวะ
หยอก
อยู่ตรงหิน
ขวาขวาขวา
เล่น
ขวานี่หน่อย
235ตรงหิน
ตรงนี้นะ
หินตรงต้นมะพร้าวอ่ะ
คู่อะเห็นไหมเห็นคู่อะแต่หินขวา
หินตัวโซนต้นมะพร้าวอ่ะต้นมะพร้าว
เห็นเล็กไปหน่อย
มองกันไว้ดิเพื่อน ขึ้นยัดหน้าแม่งเลย
ไม่ห่วงตัวหลังเนี่ยวิ่งไปไม่ห่วงตัวหลัง
อีกแล้วดักคนช้าอีกแล้วจับคนช้าอีกแล้ว
ไม่เห็นนี่มันไม่อยู่
กูต้องมา support พวกมึงเนี่ยเห็นไหม มึงไม่สนใจหลังยิงเช็คทิ้งทีดีไหมเนี่ย
ทำไมตอนจีบกันใหม่ทำไมต้องฝืนตัวเอง
ทำไมครับเพื่อน
ทำไมตอนจีบกันใหม่ๆต้องฝืนความไม่ทำไมตอน
เอาแรงมันจะได้เยอะๆไงสัตว์เฮ้ยฝืนอีกนิดเดียวนิดเดียว
ทำไมไม่ทำไมตอนจีบกันใหม่ทำไมตอนจีบ
ไม่ใช่อ่ะ
โบราณเลยอ่ะ
กันใหม่ๆต้องฝืนความเป็นตัวเองไอ้เคียนี้คอมเมนต์กลัวไม่ได้เอา
<laughs>
ไอ้เหี้ย คอมเมนต์อยากเอา
ไอ้มอสเหมือนได้ยินซ้ายมอส ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันตายอีกแล้วคือสเปรย์ไปเยอะขนาดนั้นทำไมไม่ตายวะ
เฮ้ยเบา
โอ้ SR โอ้ได้ SR ฟรีว่ะ
เอาไหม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 
เอาเบสเอาเลย
เอาไหม
แม่งยิงให้แม่ง
โอ้เอ็ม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 โอ้เอ็
แม็กเลยคราวหลังไอ้สัส
อุ้ย
มเอ็ม
เฮียทำไมที่กูลงยิงเหมือนเล่นโนโม่เลยวะไอสัตว์
เอ็มเอ็มเอ็ม
6 คิวแล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ยแม่งอะไรวะ กูยิงมัน
เวลาได้สัตว์เขาก็มีเดียวเดียวเป็นกูไอ้เหี้ยรอบนี้มันเตือนยิงเอายิงเอาเลยวะ
เมื่อวานไงกู
ยิงจริงด้วยไอ้สัตว์ ยิงตามเป้าเลยจริง
เข้า เมื่อวานไงหลังจากที่มึงไปนอนใช่ไหมกูเข้ามาระเบิดไอเนี้ยระเบิด
ในแรงกันนะ
แรงๆพวกวิเตอร์อะไรแม่งบ่นให้กูหมดเลยไอ้ฟอดนี่มันไม่ฟังใครจริงๆนะ <laughs> ไอ้เหี้ยพาเขาไปตายพาเขาไปตายก็กูหัวร้อนไอ้เหี้ยกูเก็บกดกูวิ่งไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิงไอ้เหี้ยพวกวิเตอร์แบบโอ้ไอ้ฟอดนี่มันไม่ฟังใครจริง
ระเบิดระเบิดระเบิด
ฟังเหรอไม่ฟังเหรอไม่ฟังอ่ะฟังเหรอไม่ฟังเหรอ
ไอ้เหี้ยกูวิ่งยัดหมดอะ
นี่คูณ6รู้ไหม
ไม่มีอะแบบนี้เขาไม่ drop เว้น
กูถามไม่เฉยว่ามีเปล่าไม่ได้บอกว่า
ไม่มีแบบนี้เขาไม่ drop
กูถามไม่เฉยมีไหม
เฮ้ยดีนะโดนกระทะเหี้ยเกาะกูจะไม่เหลืออยู่แล้วไอ้สัส
เป็นกระทะไงสัตว์เป็นกระทะตรงกระทะ
โอ้ยเหี้ยวงเราเลยไอ้มอสบนหัว
ไปเอามันเนี่ย let's go
ไม่เอาบนหัวเหรอมีบนหัวป่ะนะมาร์คเขียว
เออแต่พวกมึงกูไม่ดูหลังให้แล้วเดี๋ยวหา
มีอ่ะ
อ่ะไม่ดูหลังเหรอ
ว่ากูไม่ได้ยิง เดี๋ยวหากูไม่ได้ยิง
ไม่อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เดี๋ยวหาว่ากูไม่ได้ยิงกูไม่ดูหลังให้แล้ว
นานสักเลย เอาคนละสัก8-9 คิวนะ
ไม่ได้สกิลเนี่ยไอ้สัตว์302เอง
ไอหลังน่าจะแอบอยู่นะเบนหลัง เหี้ยนั่นนั่งแอบเว้ยกูว่าแล้ว รอลูดกูอย่างดีสัส
เหลือ31ตัวนะ หลังเราหมดแน่ๆข่าวที่เรามาแล้วตั้งแต่
ข้างหน้าเรามีสองตัว
ไปนะ
ปาร์ตี้หนึ่ง
อยู่บนหัวอยู่บนหัวพวกมึงอ่ะอยู่บนหัวพวกมึงอ่ะ
ไอ้ใต้ตีนเราตายนะมอส ใต้ตีนเราตายมอส
ใครก็สนนี่กูจะเอาควอลี่
พอลี่อยู่วันนี้ ใต้ตีนเราตายแล้ว
เดี๋ยวใครวะ
เมียมึงไง ไม่บนหัว
นี่ไงแต่เขาบนขวา
ไอ้มอสข้ามมาแล้วมอส
ข้างหมดแล้ว
ไว้
ไอ้เชี่ยลวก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 
รอข้างบนขวามาฮัลโหลเฮ้ยโอ้ไฮไลท์โอ้
มาแล้วเหรอ ไอ้เบ้นไปทำเหี้ยข้างล่างกับเพื่อน
จะมาแล้ว
อ่ะมันว่ายน้ำเล่น ซ้ายหน้ากูมา
ปล่อยไป
ปล่อยวะ
ปล่อยมาเคลียร์หลัง
เอาหนึ่ง
ทั้งสอง
เออเล่นโฮโลคงแม่นกว่าจริง พี่
ไหนวะ มันอยู่ข้างหน้าเราด้านล่าง
เอ้าน็อกโซนตัวหนึ่งไอ้เหี้ยคาอีกตัวไปนั่นน่ะ
ตายโซน หมดแล้วหมดแล้วตายโซนหมดแล้ว
นี่มอสสโมกมอสขวานี่
ไปต้องวิ่ง
จะให้มึงมันตัวหลังยิงตายมั้ง เนี่ย
ไอ้เหี้ย 3-3 มะเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้ตีคนสวีเดนนี่ โอ้ตีสวีเดนนี่โอ้พิกเซล
ตามดูเพื่อนเหรอตาม
P P
ตีนี้ก็ลงแข่งไงนี่
PX8
ฮะใช่เฮีย
โซ่อะไร
พิกเซล8ตีคนสวีเดน
ใช่เหรอ
เล่นมึน
กู
อ่า
ไปหน่อย
เจอในแรงบ่อยมากเลยไอ้เหี้ยเอ้ย PX8 เมื่อวานมันไม่ได้ลงใช่ไหมมันไม่ได้อยู่กลุ่มเราใช่ไหม มันไม่ลงปะ
ไม่ แม่งได้ไปดูทีมมันแม่งติด
PX8 กูจ
top 3 top 4 top 2ตลอดเลย
ำคูณ8คูณ8กูจำได้แค่คูณ8อีก2ตัวเฮ้ยอีก2 ตัวกูขอได้ไหมไอ้เหี้ย3-3เนี่ย
PX 8
ไปหาว่ะ ไอสัตว์เอ้ยว่า
นั่นไงนั่นไง
ให้แล้วแหละให้
โดนงูฉกดิเหี้ยงูฉก
หน้าเลยหน้าเลยหน้า เห็นแล้วเห็นเลยเห็นสูงอ่ะเห็นสูง
หินตั้งหินตั้ง สวยฟอ
ให้อะไรตัวเดียวตัวเดียว
ร์ด ก็ยิงเกือบไม่โดนนะเมื่อกี้
ตัวเดียวก็เฮียแล้วไอสัตว์มึงอ่านนี่
ตัวสองตัว
ไม่หมายถึงกูอยากได้อีกตัวเดียวพอ
อีขี้โม้อ่ะ นับเลขผิดทางนับเลขผิด
โอ้คาตาวะนะโอ้
ร้องไม่ให้อ่ะโอ้
โขบไม่ทัน
ที่นี่เขาชอบสไนไปชาร์จคนอื่นนะไอ้เหี้ย เป็นโรคเหี้ยอะไร
โอ้ยเหี้ยตายซะโล่งเลยสัตว์จะไปเก็บเกาะไม่เอาละ
ไม่มีเกาะไม่มีเกาะไม่มีอะไรเลยหมวกไม่มี
เป็นแตกหมดเลยไอ้เหี้ย
มอสพี่
ยังไง
ว่าน่าอยู่ซ้ายว่ะมอสเขาซ้ายเนี่ย
เขาก็บอกอยู่ว่าเขาลู
เขาบนขนาดนั้นแน่เลย
นั่นแหละ
กเดิมมาแหละ
ใช่
ไอ้ทางซ้ายมือ ไอ้จัดมองขวาก่อน
ในบ้านก็น่าจะมีนะมอส ในบ้านน่าจะมีนะไอ้ตัวเดียวอ่ะ
บอกซ้ายมือมองขวากัน ต้องบอกปรับไม่ทัน
เกิน
เดี๋ยวเราเช็คบ้านก่อนเนี่ย
ไอ้ตัวเดียวที่เรา
มีแน่ใจปะเนี่ยแน่ใจปะเนี่ย
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจแต่กูคิดว่าไงก็ไอ้ตัวเดียวที่เราหามันอ่ะมันทำอะไรไม่ได้
ไอ้ตัวนี้แหละไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
ไอตัวนี้แหละ
ไปไกลเกินบางทีอ่ะ
ไก่อะไรมันวิ่งตามตู่กูมาอยู่
เขาขวากูว่าไอ้มอสเพราะเขาซ้ายเราวิ่งเคลียร์ที่หายหมดแล้ว เดินเคลียร์ขวากับกูปะล่ะ
มาดิ
บ้านนู้นเละหรือไม่ก็นอน
ท่าน
ออกบ้าน
ครับเพื่อน
วาย
วาย
กูระเบิดกูระเบิด
เดี๋ยวครับพี่ต้า
ไม่ทันในบ้านวะเนี่ยเมื่อกี้
ฮะ
ใช่ไหมข้างบ้านใช่ไหม
เออสวัสดี
มันอยู่ใน
เบนซ์
ฮะ
ทักทายเพื่อน
ฮะ
ทักทายทักทาย
ถ่ายขวดแหละ
เฮียนี่ดูทรงเหมือนเมียไม่รักไอ้เฮียเนี่ย
ไอ้วัด
เออเพื่อน
วายเพื่อน
เออบ๊ายบาย
มันเหงาอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนไม่ได้เข้ารอบแล้วเหงาอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่บัดดีกูเลยเหี้ยมาเฮียได้เด็ดบายมา
เฮ้ยไอ้ฟอดศพตรงหินปะน่ะเห็นปะขวามือหินใหญ่อะหินใหญ่หน้ามึงอะ
ก็ไปแคมป์รอในวงกันนะจบไป
หิน โอ้ยหินน่ะ
เนี่ยนะ
หินใหญ่ตั้งหินใหญ่
ทำไม
เช็คตรงนั้นเผื่อมันนอนอยู่หลังเนินตอนนั้นเป็นเนินหลังเพราะตอนมีศพ
ศพกูไง SR ที่กูสแปมมา
ศพกูบอกแล้วนะศพกูตายแน่ๆมึงอะ
เออ
พูดล้างไม่ดีแล้ว
ไอ้มอสออกมาแล้วหลังบ้านหลังบ้าน
เฮ้ยแล้วข้างหน้าข้างหน้า
ซ้ายมือบ้านซ้ายมือบ้าน
ไอ้พ่อเคาะเลย โอ้ my friend
มันอยู่นอกวงอยู่นอกวง ลองบ้าน
ตายแล้ว
ไอ้ฟอสไปตัวหนึ่งอ่ะฟอสอยากได้ไม่ใช่เหรอ
บ้านอยู่ในบ้าน
แน่ใจ
ไม่แน่ใจอ่ะ
เห็นมีเลย แต่ประตูพังเออเผาบ้านเผาบ้าน
หลังบ้านอยู่หลังบ้านท่าน
เออดูหลังบ้านดิดูหลังบ้านดิ
บ้านหลังบ้าน ป้าป้าตายป้าป้าตาย
วันนี้แค่ก้าวลงไปตายลงไปตายไอ้เหี้ยไปแล้วไปแล้วไปเลย
อยู่ข้างหลังไอ้มอส
ได้ดิ เช็คได้ดิเช็คได้ดิ
ตัวท้ายอยู่หน้า
พอเรา มาเรียน เพื่อน
เก้าตัวเลย
ที่หนึ่งเฉยว่ะบัสสันว่า
ทำไมมึงไม่เช็คใต้ดินวะ
เล่นแบบคุยกันมามั่วๆที่หนึ่งเฉยเนาะ
กด GLL ดิโอ้ กดเจียวแล้วอยากได้รันใหญ่วะ
เฮ้ยเมียต่อหายใจเลยไอ้เหี้ย
โอ้บวก48
บวก52
โอ้บวก25
กูยังงงกับ SDK 3
กดเจียวดิ
ก็กูได้มา2คิวอะทำไมอะ
ไอ้ต้ากดพร้อมดิ
มันไม่เห็นเออแป๊บนึงกูไปทำก่อน
กับว่าตา
มันเป็นไรวะ
9คิว
เอาท่าเต้นเอาท่าเต้นไหนไปปะ ไป บอกพวกนั้นดีวะ
เนี่ยอันเนี้ยมันคืออะไรเหรอ เดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะ
ฮะอะไรหรอ
เดี๋ยวส่งรูปให้ดูในกลุ่มอ่ะ
ท่าปาดคอ นี่ท่าปาดคอ
มันคืออะไรหรอฮะ
เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
ท่าปาดคอ
เข้ามามันไม่มีเพื่อนไงมันขึ้นมาอย่างเงี้ย
ปรับแต่ง
ดูให้หน่อยสิครับดูให้หน่อยสิครับ
อะไรวะ
ไอ้พี่ชากับเจมมันคนละทีมกันแล้วใช่ไหม
โอ้ตายแล้วบอกให้ดูให้หน่อยสิครับโอ้อยากเล่นเป็นหิวข้าวอันนี้โอ้
โอ้เดคิว8เดคิว5เลยไอ้เหี้ย
โอ้มันจะชมคิวโอ้ยเฮียเอ้ยเกิน
คิวเดท
เออ
ว่านอน
เอ้าไม่มีใครดูให้หน่อยเลยเหรอ
ตัวละ
ตัวอะไร
ส่งให้ในกลุ่มไง
อ่า
กูพูดจนน้ำลายกูหมดปากแล้วไอ้เฮียมีใครได้ยินกูโอ้เกิน
โอเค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 
ขาดมาหน้ามึงไอ้เฮีย
อ๋ออ๋ออ๋อมองไม่เห็นไอ้เหี้ยภาพคือมันลาย
อันนี้มัน Apex นี่มันอะไรเนี่ยโอ้
ก็มันขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
cancel
cancel ดิ cancel ดิ
cancel
Channel switched.
ไอ้แป๊บไอ้ควาย
ไอ้ฟอด
ควายอาว่า
ปอบ้าครับ
พี่เบสพี่เบสสวัสดีครับพี่ พี่เบสสวัสดีครับพี่ พี่เบส
ลงมหมดวางปอบ้ายิงปาดหน้าครับ
<laughs> ปอบ้าเดี๋ยวได้หยุดบ้าเพราะลูกปืนฟอด นะ
ฟอดไอ้ควายแฟนเนลลี่สุด
เกิน stream อยู่ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ไอ้ฟอด
ว่า
ทำเหี้ยอะไรมึงอยู่
บอม
เอาให้มันได้เขารอบแบบมึงวันนี้สัตว์
โอ้ไอ้เหี้ยมีแต่ทีมเต็งๆไอ้สัตว์เอาเหี้ยไปสู้เขาอะ
เฮ้ยต้องมั่นใจหน่อยดิ
วันนี้แม่งมีแต่ทีมเต็งน่ากลัวกว่าเมื่อวาน
อย่าตุ๊ดได้ป่ะวะขอร้องอย่าตุ๊ดได้ป่ะฟอดรอด
เฮ้ยกูโดนแบน
อะไร
เอ้าเฮ้ยกูโดนแบน
ใช่เหรอ
อะไร
เออ72 ชั่วโมง พ่อมึงอ่ะ
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
เอ้า
อ้าวเรียบร้อยครับผม
ก็หูกูดีอ่ะเอ้าอะไรโดนแบนเฉยเลย
เรียบร้อยเดินยิงงัดซะขนาดนั้น
ส่งหลักฐานไปส่งหลักฐานไปส่งหลักฐานไปเลยตอนนี้เลย
ด่วนเลยด่วนเลยทำเลย
live stream อยู่ไหมเหรอ
live stream เลยส่ง stream ไปเลย ส่งไปแจ้งเขาเลยให้เขาปลดให้
ส่งไงวะ
เอออันนี้กูก็ไม่รู้
บอก
ไอ้มอส
เออ
ฮะ
กูโดนแบน
เอ้ยเป็นไงล่ะไอสัตว์บอกแล้วว่ากด GLL ไม่เชื่อโอ้
เรียบร้อย เออ
กดแรงกดแรง
ยิงจะโดนแบนโอเวอร์กู
ทำไงวะน่ะ
โอ้โหดโหดเกินเลยเป็นงี้แหละโหดเกิน
Jungle. Audio Jungle.